สวัสดีค่ะ วันนี้มาแต่งหน้าพี่โอนะคะ สิบ่เว้าเด้อแต่งไปก่อน
ขอหน่อย เอา3 วิเนี่ย เออ3 วิ เอาสักหน่อย
ยกตะกร้ามาเลยสมาธิ เดี๋ยวมืออื่นที่ซื้อพัดลมหน่อยเขาจะได้สด จะได้หุบปาก
เสียงอยู่ทีมงานแสดงและสุดยอดของพระคุณงานพี่น้องทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสและสงฆ์ทุกรูป พระเถรานุเถระ กราบสวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่บริเวณงาน ซึ่งตอนนี้นะครับได้เวลาแล้วที่ทีมงานจะเปิดทำการแสดง และเพื่อไม่สถานที่ครับก็คงจะได้กราบเรียนเชิญไปยังคณะกรรมการผู้จัดงาน พร้อมท่านประธานนะครับขึ้นสู่บนเวทีเพื่อกล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงาน และกติกาของหมู่บ้านชุมชนให้พี่น้องได้รับทราบครับ ตอนนี้ทีมงานของท่านนายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลตะโกนะครับได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะของท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ เปิดงานแล้วเปิดงานแล้ว วันนี้พี่กล้านะครับแต่งหน้าเมื่อวานกับพี่กล้าแต่ง หน้าให้ เป่า สัญญาณเน็ตเป็นยังไงบ้างครับเว้าสู่ฟังเด้อ รสชาติก็อดเอาเด้อ
มื้อนี้เน็ตดีอยู่เดะมื้อนี้ ถ้าเป็นวันบ่พอเดะ
ขอกราบนมัสการ หลวงพ่อพระครู โสภีธรรมาภิวัฒน์ รองเจ้าคณะอำเภอวาปี เจ้าอาวาสวัดโพธิสำราญ
สวัสดีครับ
พระภิกษุสามเณรทุกรูปนะครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้นำ
หอมกะเพราดู
ท่านคณะกรรมการ
เข้าติ
ทุกท่านนะครับ
ร้านผัดกะเพราก็อยู่ข้าง
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านน้อง
เก่านั่นล่ะ
ทุกคนนะครับแล้วก็พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกล
เก้านั่นละคือเก้านั่นละเฮ้า
แล้วแล้วล่ะติแต่งหน้า
เอาพี่กินเลยครับกินเลย
คือบุญ
ครับสวัสดีครับผม
ประเพณีของ
กินหยังก่อนวะ
ฮะเอิ้นผมกินยังสันว่า
ช่วงนี้นะครับขออนุญาต
เอิ้นกินข้าว
เอาใส่ก็บ่เห็นกินเขา
เอิ้นกินมื้ออื่นบ่ได้ล่ะบ่ได้เอิ้นกินมื้อนี้ได้ล่ะ
อะไร โอ้พลัง รถแห่ลำแพนคือ เข็มกมลชัย รถแห่ลำเพลินลำแพนเต้ยเสด็จ ฮอตดี้ทวีศักดิ์
รถแห่
รถแห่ไวยชลา เต้ยว่าเต้ย ก็คือเก่าหั่นล่ะ
เออ ตรวจอย่างเดียว
ใช่อ่านกับซื้อให้ก็ยงชิดกันนะ
ไปซื้อน้ำยงทีเดียว
กินเขาไป บ่ไปเลาะว่างหันไปเลาะข้างนอกไหม
เออ
ไปเลาะข้างนอกมากเมื่อกี้ ได้อยู่
แซ่บบ่หวานบ่
หวานอยู่เขาเจะว่า
เขาเจ้าว่าบ่แล้ว
ครับบ่ได้ถือเงินออกไป
เขาเจ้าว่าหวานแล้วเฮากินน่ะหวานบ่
เอ้าผมเห็นสูตรไอ้เบิ่มถือเข้ามาอันบ่นี่
แม่น
ของอ้ายบ่อ้ายใส่สูตรนี้บ่
แม่น
เป็นช่วงไหน รถแห่น่ะบ่
แม่น
ไม่ให้อ้ายแจกมาแล้ววะ กำลังใจครับ ผู้กล้า กำลังใจผู้กล้าครับ เราไม่ได้ต้องการกำลังใจดอกว่าแต่เราได้มาแต่งหน้า อ้ายแล้วก็ดีใจแล้วล่ะ
พี่จ้าจะเฝ้าแกงน้อง
<laughs>
โยกสุกาสลาครับ สทเขต1ฟัง
อะไรอยู่บัด
เขต 1นะครับอยู่บ้านโพน
เดี๋ยวในเบิ่งสคริปต์อยู่จะขายปุ๋ยบ่มื้อนี้
ชุมพลนะครับชุมพล
ฮะ มีบ่หั่น
เขต1
มีอยู่บ่ขายปุ๋ยลูกพี่
ส่วนเขต2นะครับเขตจากท่าน
เบิ่งก่อน
บ่ได้เบิ่งอยู่
ประธานสภาครับถนอมแสงสุขครับ
โอ้ยบัดนี้
บ้านดงน้อยนะครับ แล้วก็ท่าน
รถแห่มีใครบ้างคะ
ประเวศศรีชัยสุขครับสทบ้านดงน้อยนะครับ
อ๋อมีแพงเงิน
ต่อไปกับท่านสทบรรเพ็ญจันทร์สงเคราะห์ครับ
ตลกแล้วก็ทีมรถแห่ครับ
สทบ้านดงลาน
คือเก่าครับ
ต่อไปกับท่านสทกาญจนาใจแก้วนะครับสทบ้านดงลาน ต่อไปกับท่านสท ยูฟินวิชา
นี่นะครับน้องครับ
สทบ้านดงลาน เขต2ขาดอยู่ท่านหนึ่งคือท่าน
ป๊าด
คณิตดวงปังนะครับท่านบ่สบายหรือว่าได้มา ครับพี่น้องครับ
มื้อนี้แต่ง
ส่วนของ
ขึ้นฉากพร้อมแม่นบ่ขึ้นฉากคือเก่าแม่นบ่มื้อนี้
ทาง เทศบาลนะครับเทศบาลหนองโพเฮา
มีบ่
หลังจากที่ยกฐานะจา
มี
อ้ายคือขึ้นฉากเดียวว่าอันน้ำผมไหม
กอบต นะครับมาเป็นเทศบาล
ที่จริงต้องขึ้นไปเบิดทุกฉากเลย
เพิ่นให้ขึ้น
สมัยนี้เป็นสมัยที่ 3นะครับ
ขึ้นเท่านั้นติ
สมัยแรก
เพิ่นให้ขึ้นทางนั้นเพิ่นว่า
คุณพ่อ
ผู้ใดก็ถามหาไม่ใช่ล่ะถือเงินมาให้100ผมก็เลยว่า
บรรยงนะครับทาง อำเภอนายกนะครับ
เราบ่ได้ขึ้นซะ
แม่ใหญ่
สมัยที่2 คุณพ่อวิโรจน์
คือบ่ถือลงมาให้น่ะ
ฮะ
ชัยมั่นนะครับ
คือบ่ถือลงมาให้น่ะ
เพิ่นบ่ให้เด้
ทางบ้านดงน้อยนะครับ
เพิ่นบ่เห็นเจ้าโตเพิ่นบ่ให้
สมัยที่ 3 กับผมนายกิติศักดิ์สุขนะครับ
บ่มีน้ำใจ
อุ้ยแตก
อยู่บ้านดงล้าน
บ่มีน้ำใจ
พระเอกเข้ม
ขอโทษด้วยค่ะแตกแปรงแตก
บ่ได้ขึ้นนำ
สำหรับการบริหารงาน
ใส่นี่
อิหยัง
ของ
แต่เก่าเขาเจ้า
แตก
เทศบาล
แปรง
เห็นมั้งแต่เก่าเขาเจ้าเห็นขึ้นนำ
นะครับก็เป็น ตำแหน่งไปเดียวกัน
นำขึ้นนำกัน
นะครับ ใช้การบริหารงานโดยการปรึกษา
ถือเงินมาให้เคยแค่
ผู้ลางคนก็บ่อยากให้เด้
หารือกันครับ
ไอ้วรชัยมาบ่ครับอ้าย
บาป
สมัยนี้บ่มี
มื้อนี้
ว่าใช่มาอยู่ดิ
ฝ่ายค้านนะครับ บ่มีฝ่ายค้านมีแต่
มาอยู่บ่
เมื่อวาน
ฝ่ายพัฒนา
บ่มื้อนี้ไหม
บ่มื้อนี้บ่ได้มา
สอบถามได้หมดทุกช่องนะครับมีหมดคุยกัน
นี่แหละครับพี่น้องครับ บ่ได้ขึ้นครับให้อ้ายเราขึ้นผู้เดียวครับเดี๋ยวสิหมุนบ่ถือกันคือยังผมกับวรชัยมื้อนั้นครับ
สำหรับมื้อนี้นะครับเป็นปีประจำปีนะครับเป็น
ขึ้นนำแหน่
ที่ต่อบ้านดงล้านนะครับ
บ่ขึ้นครับบ่ขึ้นครับ
ซึ่งเขาก็
เจอคักแล้วมื้อนั้น
บ้านให้มาโดน
ไปคนละทีมคนละแดนเลย
เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ
อย่าว่า
ช่วงฤดูตกงาน
แต่ว่าเราใช้ตัวยังขึ้นตัวบ่ให้เกียรติอ้ายเลยเขาดิ
บ่มีมหรสพตกงานนะครับ
แต่ใส่คำว่าให้เกียรติครับมันสิหมุนบ่ถือกัน
มื้อนี้พี่น้องมาหลาย หาหม่องจอดรถก็หายากนะครับ
อ้ายสิหมุนนำตัวดอก
หม่องนั่งก็คับแคบไป นะครับ
อ้ายสิให้ผมขึ้นนำเว้าอีหลีบ่
แต่อย่าลืมนะครับพี่น้องมา
แต่ว่าบ่ต้องหมุนเด้
อย่าลืมสอยดาวไปทำบุญนะ
หมุนแหละเนาะ
แน่จั่งซั้นแหล้ว
ครับที่ทำบุญกระเบื้อง
สิเป็นน้ำเพื่อน
นะครับก็สอยดาว
ขึ้นว่าใช่บ่มา
ตักบาตร 108 ตักบาตรวันเกิดนะครับแต่ว่าหลวงพ่อพระครูเพิ่นพา
อ้ายพะนะ ไปฝึกวิชานำอ้ายพะนะ
ชาวบ้านดงล้าน
สิมาฝึกหยัง อยู่
ขึ้น
พากัน
หมอลำมา
ไปฟ้อนซื่อๆได้บ่
มา หลายอย่างนะครับทั้งพี่น้องมาตา
40 ฮอดดีอยู่หมอลำมา 40ปีแล้วอันกมลชัยเราก็อยู่หมอลำมา 4 ปี
อย่าลืมแน่ก็สิเห็นนะครับทั้งคุณปูโต
40 ปีพะนะ
แต่ยังบ่ทันแล้วนะครับ
นี่ครับนี่ครับ
วิหารแดง
นี่อยู่ในรายชื่อก็มี
แล้วก็ กุฏิห้องพระ แล้วก็ข้างหลังนี่ก็ศาลา
มหกรรมลำเพลินฮอตดี้บวกพี่เข็มพะนะวะ
อันนี้ก็เป็นหลักไงครับ ไปเปลี่ยนเสา ยังบ่ทันเรียบร้อยจักอย่าง
ผู้ใดเป็นผู้จัดเจ๊ปอ
แม่น
ยังขาดวัสดุไปหลายนะครับก็อาศัยจาก การทำบุญ จากการที่ว่ามา ชมงานมาเที่ยวงานนะครับ
ตัวสิร้องช่วงใดบัด
ฮะ
ดูการลงมามีช่วงดู
ผมก็ลองมองกัน ว่าใช่แล้วครับ
นะครับ
<laughs>
เป็นสาวน้อย
ลองท่อนร้องไหมท่อนล่ำก็เป็นไอ้ายให้เก่าแล้ว
เพียง
ไอ้ายก็เกินละ
เอามื้อนั้นร้องท่อนใด
จ้าง
ว่าใช่ลองท่อนไอ้ายครับ
ปีนี้เพิ่นมาจ้างไว้
ผมก็ลองท่อนร้อง
จ้างไว้ครับตอนโควิด จ้างไว้คือเก่าข้าวสัญญา
วางซั่นติ
แม่นครับ ผมบอกเกินเด้ผม
ในโอกาสนี้นะครับ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลานะครับ
คือ
ผมขอ
ขึ้นไปหมุนน้ำไอ้ายพะนะ
คือ
เอาสิมาเปิดการแสดงยังพอหนูบ่ทันได้แล้วอยู่
โอ้3 ทุ่มแล้ว
หน้าบัดนี้ครับ
ไปเปิดการแสดงณบัดนี้แล้วคิวก็บ่ทันแล้วอยู่
เปิดการแสดงไว้ได้พี่
นั่งขายตารางก็ได้ตัวมื้อนี้
อยู่นี่เป็นแก่งๆเป็นคนบ่ไฟหลายดอก นี่เขาเจ้าจุดพลุ สิบ่ติดลิขสิทธิ์บ่เฮา
ติดแล้วเสียงผู้ติดลิขสิทธิ์เดะ มันเป็นของค่ายเพลงแหม เออ อือ ลูกนี้ของแกรมมี่นี่
ก็สิมีสะ
นี่ของ RS
บอก
นั่นเออ
ก็สิมีสาระแหน่จักหน่อยเด้อครับพี่น้อง
นี่ท็อปไลน์นี่ท็อปไลน์นี่ท็อปไลน์
ฟ้อนท่าอยู่ระเบียบให้เบิ่งแหน่นะ สร้างว่าแท้เนาะ
บางหันนี่ของอันลำเพลินอินดี้ นี่ลำเพลินอินดี้
มาหลายไข่แท้
ไม่ หลายค่ายเด้ลูก
สุดยอดเลยนะครับ
บ่ได้เห็นเขาแล้วไป
กิน บาง 4-5 โมงครับ
เออขอโทษขอโทษอ้ายลืมถาม
รอบเดือกไปละ สิกินอีกเทื่อนึง
บ่อึดแนวกินเนาะโอ๊ยแม่ค้าก็เอาแนวมาตั๋วขายข้อย มีแต่ผู้ว่าแซ่บมีแต่ผู้ว่าแซ่บบัดซื้อมากินแล้ว
กินน้ำข้าวเจ้าอีหลีเด้อ
กินแล้ว เออตั๋วเนาะ
บ่แม่นตัวดอกกันวางเจ้าของอยาก
ตั๋ว
แล้วเด้พี่ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้ เด้อ
เดี๋ยวช่วงตลกมาเด้อค่ะ
เอามาทาปาก ข้าวเองบ่
บ่เดี๋ยว เราขึ้นหลังตลกพู้นแหม
บ่แล้วจังสิมามันบ่
แม่นค่ะ มาลงแป้งลงหยังไว้ท่า อันนี้เอาไดร์เป่าให้แหน่เด้ออ้าย
เอาก็สิไปตัวเข้าบัดนี้ไปแล้วครับผม
มัสลาก็เบิดอายุบาดโอ้อัน
เดี๋ยวมาถ่ายใหม่นะคะ